สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของการเปิดการ์ดของปีนี้ครับ ก็เลยเลือกเอารุ่นที่การ์ดมีความสวยงามอยู่ในระดับสวยเลยครับ เป็นรุ่น Inception ครับ จริงๆ Inception เนี่ยผมอยากหามาเปิดตั้งแต่ตอนสมัยมันการ์ดบอลออกมาแล้วครับ แต่ว่าราคามันสูงไปครับ ก็เลยไม่ได้หามาเปิด จนมี Topps เขาทำ Bowman Inception ออกมาครับ แน่นอนครับ Bowman ก็คือรุ่นของทางเบสบอลนั่นเอง ตัวการ์ดก็จะมีความสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันครับ กล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ใบครับ มีการ์ดทั้งหมด เจ็ด ใบนะฮะ แล้วก็ หนึ่ง กล่องก็จะมี สองลายเซ็นเป็นอย่างต่ำครับ เพราะว่าที่เห็นจะมีบางกล่องได้ถึง สามลายเซ็นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีใบ parallel ครับ หนึ่ง ใบนะฮะ ก็อ่ะว่าแล้วก็มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ แกะพลาสติกออกแล้ว มาดูกันครับ เปิดออกมาข้างในก็จะมีหนึ่งซองครับ นะครับ Inception สองศูนย์สองหนึ่ง ครับ Bowman ก็เราจะมาลุ้นกันฮะ ว่ากล่องของเราได้ลายเซ็น สองหรือสามใบ เพราะมันการันตีอย่างน้อยสองใบแล้ว โอเคครับ มาหยิบดูทีละใบดีกว่านะครับ เพราะใบนั้นมีความสวยงามครับ นี่ครับใบแรก ไมเคิล ท็อกเลียครับ ดูดิครับ การ์ดสวยงามมากนะฮะ ตัวการ์ดนั้นจะเป็นด้านครับ แล้วก็ตรงที่เป็นคนนั้นจะมีการลง spot ยู วี เคลือบเงาไว้นะฮะ แล้วก็จะมีฟอยล์สีทองนะครับ ปั๊มเป็น Inception กับโลโก้ Bowman ครับ แล้วก็ตรงชื่อนะฮะ การ์ดสวยครับ แล้วก็การ์ดมีความหนาด้วยครับ ด้านหลังก็เป็น Record ครับ Batting Record โอเคมาครับ ใบที่สองครับ เป็น Dishon Knowles ครับ Dishon Knowles เอ่อ ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย ปั๊มออกมาเป็นไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงที่ปั๊มขอบบนนะฮะ เมื่อกี้ใบแรกไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นใบเบสเหมือนกันครับ ดูสิครับ สวยงามครับ ผมว่าเป็นการ์ดนั้นสวยด้วย แล้วก็มีความหนาด้วยครับ มาใบที่สามครับ โนเอวี มาเต้ครับ โนเอวีมาเต้นะฮะ โอเคนะครับ ใบที่สี่ อ๋อ ใบที่สี่เสร็จแล้วมันจะเป็นใบลายเซ็นแล้ว เดี๋ยวผมขอบังไว้นิดนึงครับ ขอบังไว้หน่อย อุ๊บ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  ใบที่สี่เป็นอเล็กซานเดอร์ วากาสครับ อเล็กซานเดอร์ วากาส สวยงามจริงๆครับรุ่นนี้ การ์ดนั้นสวยเลย โอเค เป็นใบลายเซ็นสองใบ งั้นเรามาดูใบ parallel กันก่อนดีกว่า parallel ได้ คอบิน แคโรลครับ ทับเจ็ดสิบห้าครับ สี่สิบเก้าทับเจ็ดสิบห้า โคบิน แคโรลฮะ อันนี้น่าจะเป็น purple หรือเปล่าฮะ สีม่วง สวยครับสวย มา ดูใบลายเซ็นใบแรกกันครับ โอ้โห มาทับสี่ร้อย อือหือ ทับสี่ร้อยนี่ไม่ต้องทับมาก็ได้มั้งครับเนี่ย ยูนิโอ เซเวริโนครับ ยูนิโอ เซเวริโน ทับสี่ร้อยเลยนะฮะ ใบแรกนี่ครับ เป็น on card นะครับ ไม่ได้เป็น on sticker สวยงามจริงๆครับ ดูเวลาเล่นกับแสงนะฮะ เล่นกับแสง อ่ะ แล้วก็ใบลายเซ็นใบสุดท้ายละ จะได้ run ที่อะไร โอ้ อันนี้ได้ run เก้าเก้าครับ วิกเตอร์ อคอสตาครับ วิกเตอร์ อคอสตา ใบนี้ได้ run ทับเก้าสิบเก้านะฮะ สามสิบสี่ทับเก้าสิบเก้า ก็ที่เห็นมีที่ run นี่จะมีทับหกร้อยด้วยนะครับ ถ้าจะทับเยอะขนาดนั้นไม่ต้องทับก็ได้มั้งครับเนี่ย ทับสี่ร้อยทับหกร้อยเนี่ย ทับเยอะเหลือเกินนะ อันนี้ทับเก้าสิบเก้าครับ เรียบร้อยครับ ครบครับสำหรับกล่องนี้นะฮะ ก็ถือว่าการ์ดสวยงามมากครับ ลายเซ็นสองคนนะฮะ ทับหนึ่งร้อยสามทับสี่ร้อยกับสามสิบสี่ทับเก้าสิบเก้าครับ นะฮะ แล้วก็เป็น parallel ทับเจ็ดสิบห้าครับ parallel ทับเจ็ดสิบห้า โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ